ท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ ในหลายๆแง่หลายๆมุม โดยเฉพาะ การฝึกฝนอบรมตนเองเนี่ยมันสำคัญที่สุด เพราะ ตัวเราเนี่ย จิตเราเนี่ย ฝึกยาก เมื่อฝึกยังไม่ได้ มันก็จะมีปัญหาอยู่เนืองๆมันจะมีปัญหามันจะมีความทุกข์มีความเดือดร้อน ทั้งตนเองและผู้อื่น แต่ถ้าเราฝึกจิตได้ ความสุขความสงบร่มเย็นมันเกิดขึ้นที่ที่ตัวของเรา ที่ใจของเรา แล้วผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นอีกมากมายมหาศาล ท่านทั้งหลายก็คงเคยได้ ได้ยินและก็ได้กล่าวคำนี้ที่องค์สมเด็จ พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วฝึกได้แล้ว มันนำสุขมาให้ เพราะฝึกได้แล้วเนี่ยมันจะสงบ มันจะสงบมันจะร่มเย็น มันจะรักษาตัวไว้ได้ดีทั้งหมด ความคิดก็จะเรียบร้อย คำพูดก็จะเรียบร้อย การกระทำก็จะเรียบร้อย ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่ถ้าจิตฝึกยังไม่ได้ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาไม่ว่าใคร ความโลภก็ลากไปถลุง ความตระหนี่ถี่เหนียวความโกรธความแค้นความเห็นแก่ตัว ความลุ่มหลงในสิ่งได้สิ่งมีสิ่งเป็นก็ลากจิตดวงนี้ไปถลุงไปย่ำไปยี เมื่อตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหา เราก็ทุกข์เจียนตาย แม้อยู่ในโลกนี้ก็หาความสุขไม่เจอ ผู้คนที่มีความขัดแย้ง ไม่ว่าจะระดับไหน ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชนประเทศชาติหรือว่าโลกทั้งใบ เกิดจากดวงจิตดวงใจที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม เกิดจากดวงจิตดวงใจที่ไม่ได้รับการฝึกฝนหรือฝึกแล้วแต่ยังฝึกไม่ได้ดี ปัญหาต่างๆก็เลยเกิด ดังนั้นท่านทั้งหลายออกจากวัดวาอาราม แม้แต่ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์อุปถาก จะว่าเล็กว่าน้อยหรือว่าจะมากมาย ล้วนแต่จิตที่ฝึกได้แล้ว ที่ได้ทำคุณงามความดี เมื่อเรารักษาธรรมรักษาวินัยไว้ได้ดีเท่าไหร่ การเป็นอยู่ ในร่มกาผ้ากาสาวพัส จะได้มีเรี่ยวมีแรงสำหรับการประพฤติปฏิบัติ ก็เพราะเรารักษาธรรม เมื่อเรารักษาธรรมรักษาวินัยมีการประพฤติปฏิบัติ อย่างที่คณะครูบาอาจารย์ทำกันอยู่ จะหนาวบ้างจะเย็นบ้าง เวลานี้ก็ไม่รู้ว่าอุณหภูมินี่ลดลงเท่าไหร่แล้ว แต่พูดมันก็ควันออกมา นี่ ถึงมันจะหนาวจะเหน็บ ความอดทนความอดกลั้น ความสามัคคีในหมู่คณะ ร่วมกันรักษาข้อวัดปฏิบัติ คือเราต้องประคับประคองร่วมกัน หนักก็ช่วยกันเบาก็ช่วยกันยากก็ช่วยกัน ลำบากก็ช่วยกัน เราอยู่ร่วมกันห้าร้อยหกร้อยชีวิต มันไม่ง่ายเลย อยู่ในป่าในเขาถิ่นทุรกันดาร แต่เราพออยู่พอเป็นพอไปความสะดวกสบาย บางที อาหารขบฉันนี่ มันดีกว่าเราอยู่วัด เพราะอะไร ก็เพราะศีลเพราะธรรมนี่แหละ สิกขาสาชีวสมาปันนาเนี่ย สิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ถ้าหากว่า เราฝึกเราฝนอบรมร่วมกันบ่มจิตบ่มใจตนเองให้ มีศีลมีธรรมเจริญงอกงามขึ้นมาเหมือนตรงนี้ กลับไปที่วัดวาอารามในชุมชนที่เราอยู่ นำสิ่งที่เราพบเราเจอเราฝึกเราฝนอบรมร่วมกัน ไปทำที่วัดของเรา ชุมชนของเรา เรากับผมนี่มั่นใจเหลือเกินว่า พุทธศาสนา จะแข็งแรงจะมั่นคง จะอบอุ่นด้วย เป็นเครื่องห่มจิตห่มใจของผู้คนทั้งหลาย ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธาก็จะเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสอยู่แล้วก็จะมีความศรัทธาเลื่อมใสยิ่งขึ้น จากอะไรล่ะ ก็จากการฝึกการฝนนี่แหละ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ ยิ่งเป็นพระภิกษุผู้อยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัส ฝึก ฝึกกายด้วยอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา ประโยชน์ตนก็ได้ทีนี้ เบื้องต้นเนี่ยเอาเราเอาประโยชน์ตนก่อน ความอดทนความอดกลั้นบางทีไม่ได้ดั่งใจ มันเหนื่อยแล้วอยากพักไม่ได้พัก หิวแล้วอยากฉันไม่ได้ฉัน ง่วงแล้วอยากนอนไม่ได้นอน นอนกำลังสบายสบายเสียงระฆังก็ปลุกก็เรียก เมื่อเราทำตามกติกาของหมู่คณะ ความแข็งแกร่งมันเกิด ร่างกายก็แข็งแกร่งไปด้วย ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายมาร่วมโครงการอย่างนี้ ได้สละเวล่ำเวลาสละหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่มาเนี่ย ท่านมาทำประโยชน์ตน ประโยชน์ตนก็ได้ ประโยชน์ส่วนรวมก็ได้ ประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้า ประโยชน์สูงสุด เราค่อยๆบ่มเพาะ มันจะเต็มเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ทุกขณะเวลานาที ที่ท่านกำหนดรู้ในอารมณ์ปัจจุบัน นั่งรู้ว่านั่ง ยืนรู้ว่ายืน เดินรู้ว่าเดิน นอนรู้ว่านอน หรือแม้แต่ดูลมหายใจเข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกรู้เนี่ย ท่านกำลังเพิ่มเติมบุญญาบารมีของตน ให้แข็งแรงมากขึ้น เต็มเปี่ยมบริบูรณ์มากขึ้น เต็มวันไหนไม่รู้ แต่ทุกขณะที่กายกับจิตทำหน้าที่อันเดียวกันในปัจจุบันขณะในปัจจุบันอารมณ์ ท่านกำลังเติมลงไปทีละน้อยทีละน้อย จะเท่ากับเม็ดทรายก็ตาม เท่าเม็ดทรายที่หย่อนลงในตุ่มในไห แต่ทุกครั้งที่เรามีสติในปัจจุบันขณะ เติมลงไปทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด จิตใจเราที่เคยวุ่นวาย ที่เคยสับสนไปอยู่กับอดีตบ้าง ไปอยู่กับอนาคตบ้าง เริ่มผ่อนคลาย อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องพูดก็ท่านก็รู้ เชื่อว่าครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิก ฝึกฝนอบรมกันอยู่ทำกันอยู่ประจำท่านก็เห็นอาการนั้นเห็นสภาวะนั้น เวลาใดที่กายกับจิตทำหน้าที่อันเดียวกันใจเราก็จะปลอดโปร่งโล่งเบา จากจิตเราที่มีแต่ความสับสนวุ่นวายมันจะค่อยหมดไป หมดไป ความวุ่นวายความสับสน ความเหลวไหล ความว้าเหวความวิตกกังวลต่างๆ จะค่อยค่อยๆหายไปหายไปหายไป ความหนักแน่นความมั่นคง เข้ามาแทนที่ ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงบอก ภาวิตาพหุลีกตา เจริญให้มากกระทำให้มาก ยิ่งมากยิ่งดี ยิ่งมากยิ่งดี เวลาอย่างนี้เราตัดภาระทั้งหมด ยิ่งมาในป่าในเขานี่ คลื่นโทรศัพท์ไม่มี ก็ถือเป็นโอกาสดีอีกอันหนึ่ง ติดต่ออะไรก็ไม่ได้ เราก็ถือโอกาสนี้กลับมาอยู่กับตนเอง ท่านก็รู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก็ต้องพูดกัน เวลาเดินเราจะเดินดูลมหายใจไป เข้ารู้ออกรู้หรือจะอยู่ที่เท้า ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ ก็คงจะมีหลายท่านที่ตั้งใจว่า ตลอดโครงการนี้จะไม่พูด จะไม่สนทนาไม่สื่อสาร อันนี้คงไม่ถามหรอกครับ แต่คิดว่ามีหลายรูปที่ตั้งใจ จะไม่พูดไม่คุยกับใคร หรือบางรูปอาจจะคุยบ้างในเวลาพัก ถ้ายังไม่ตั้งอาจจะตั้งจากวันนี้ก็ได้ วันนี้เป็นวันสิ้นสุดของเดือนพฤศจิกายน พรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวาคม ก็ถือเป็นวันเริ่มต้น ตอนพักอย่างนี้ก็อาจจะคุยบ้างติดต่ออะไรขอความช่วยเหลือ อยู่ยาอย่างนั้น แต่เวลาเดินปั๊บ อธิษฐานเดินปั๊บก้าวแรกเลย จากก้าวแรกจนก้าวสุดท้าย กว่าจะถึงที่พักเราจะไม่พูดกับใคร ได้ทั้งสัจจะ ได้ทั้งอธิษฐาน ได้ทั้งอดทนขันติทั้งวิริยะ อยู่ในนั้นทั้งหมด ศีลก็ได้ อุเบกขาก็ได้ เรามาสร้างบารมีครับ ตัวเราก็เกิด ในกลุ่มภาพรวมของพุทธศาสนา ถือว่าพวกเราทั้งหลายทั้งพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์รวมทั้งเกล้ากับผมด้วย ถือว่าพวกเรารับผิดชอบพระศาสนาอยู่เวลานี้ เพราะเรามีสัญลักษณ์ ผ้ากาสาวพัสที่ครองกาย ถ้าท่านเรียบร้อยงดงามสำรวมอย่างนี้ พวกเราเองก็ศรัทธากันด้วย ผู้ที่พบเห็นก็ศรัทธาด้วย ผู้ที่ยังไม่เกิดความศรัทธาเลื่อมใสก็จะมีความศรัทธาเลื่อมใส ผู้ศรัทธาเลื่อมใสอยู่แล้วก็จะศรัทธาเลื่อมใสยิ่งขึ้น